Ten.
ครับต่อไปเป็นท่านะครับ ดัดดึง ท่าสุดท้ายก็คือท่า
เสือเวียนเฝ้าถ้ำ
เสือเวียนเฝ้าถ้ำ นะเสือเวียนเฝ้าถ้ำตอนนี้มาดูนะครับท่าเตรียมนะคนไข้นั่งขัดสมาธิแล้วก็เอามือนะ ดูนะครับ เตรียมนี้ตอนนี้เราต้องใช้หมอนนิดนึงรองระหว่าง นะฮะลำตัวของหมอและก็คนไข้ ถ้าเตรียมนะครับอ่ะทีนี้คนไข้ก็มือประสานไว้ที่หน้าอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หงายมือดันออกไปข้างหน้า ยกขึ้นนะครับเราประคองอยู่ทางด้านหลัง นี้หลังจากนั้นเราก็ประคองดึงมาทางด้านหลังแล้วก็กดศอกเข้าหากัน จะช่วยยืดลำตัวแขนไหล่ทางด้านข้าง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคลาย ครับ ลองใส่ครั้งที่สองนะครับ ยันมือออกไปขึ้น ยกขึ้น นะครับเราประคองไว้แล้วก็ดัน ดึงมาข้างหลังเล็กน้อยนะดึงมาข้างหลัง นะลำตัวเราก็ดันกันไว้แล้วก็กดแขนเข้าหากันก็จะตึงมาที่หัวไหล่ นะครับช่วยยืดหน้าอกและท้องทางด้านหน้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคลาย โอเคครับก็อันนี้ ก็เป็น <laughs> หายใจดังเง้อเลยตึงหน้าอกใช่ไหมตึงหน้าอกตึงท้องช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกทางด้านหน้าอันนี้เราเรียกท่านี้ว่าเสือเวียนเฝ้าถ้ำโอเคครับสวัสดีครับ
เวียนเฝ้า